ปัญหานะครับที่มือถือรุ่นใหม่ๆเจอก็คือปิดเครื่องไม่ได้นะครับ เราปิดเครื่องไม่ได้นะครับ พอปิดเครื่องเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะกดปิดเครื่องนะครับปุ๊บมันจะเป็นคำสั่งเสียงนะครับ มันจะเป็นคำสั่งเสียงนะครับ แบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะปิดเครื่องในมือถือรุ่นใหม่ๆ เราต้องทำยังไงนะครับ ให้เรากดเพิ่มเสียงกับกดเปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ มันก็จะมีเมนูปิดเครื่องนะครับโผล่ขึ้นมาหรือรีสตาร์ทเครื่องโผล่ขึ้นมาให้เรานะครับ เราจะไม่สามารถกดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเดียวแล้วทำการปิดเครื่องได้นะครับ ถ้ามือถือของใครเป็นแบบนี้ให้ทำตามวิธีนี้ของนายช่างจนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปตั้งค่าปุ่มซะก่อนนะครับ โดยที่เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆมาที่คำว่าการตั้งค่าระบบตรงนี้นะครับ การตั้งค่าระบบนะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับที่เป็นสีเทาๆที่นายช่างจนกดอยู่นี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องเห็นไหมครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับค้างไว้นะครับ เมื่อเรากดค้างไว้เห็นไหมครับ มันจะเป็นคำสั่งเสียงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะถูกติ๊กสีเขียวๆอยู่ที่คำสั่งเสียงให้เรานะครับ ติ๊กสีเขียวๆเนี้ยให้เป็นเมนูเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วเราลองกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้สิครับปุ๊บ มันก็จะเป็นเปิดปิดเครื่องแบบนี้เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ มือถือของเราก็จะกลับมาเปิดปิดเครื่องได้แบบปกติแล้วนะครับ ในมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ เขาจะปรับเปลี่ยนมาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ก็อย่าตกใจนะครับ ให้ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถแก้ปัญหาปุ่มเปิดปิดเครื่อง เปิดปิดเครื่องไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาแบบไหนสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ